สวัสดีค่ะทรายค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะจะมาชวนคุยเกี่ยวกับปัญหาหน้าโทรมนะคะ เห็นหลายคนบ่นกันมาค่ะว่าดูแลตัวเองเต็มที่แล้วแต่ทำไมผิวยังดูไม่สดใสสักทีนะคะ ล้างหน้าให้สะอาดก็ทำแล้วทาครีมบำรุงทุกวันก็ทำแล้วนะคะ แต่ว่ายิ่งวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยเราได้เปลือยหน้าไม่ต้องแต่งหน้าใช่ไหมสังเกตผิวตัวเองดูจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยทำไมผิวมันดูอ่อนล้าขนาดนี้ นี่ฉันดูแลตัวเองเต็มที่แล้วจริง ๆ หรือนะคะ คลิปนี้ก็เลยมีคำตอบมาฝากกันสำหรับคนที่กำลังประสบปัญหาหน้าโทรมอยู่ค่ะ ซึ่งเคล็ดลับนะคะมีอยู่ง่ายๆนิดเดียวเองก็คือ นอกจากการบำรุงผิวเป็นประจำทุกวันแล้ว การดูแลเพิ่มเติมในวันหยุดสุดสัปดาห์ด้วยการดีท็อกซ์ผิวก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ ร้อยละเจ็ดสิบของปัญหาผิวที่เราต้องเจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิวฝ้ากระริ้วรอยก่อนวัยรวมถึงผิวแพ้ง่ายนะคะ เกิดจากการที่ผิวเรามีการสะสมของพวกสารเคมีและมลพิษต่างๆนะคะ ที่เราเจอกันทุกวันอะไม่ว่าจะเป็นฝุ่นควันอะไรต่างๆนะคะ สะสมอยู่บนผิวด้านบนนะคะ จึงทำให้เวลาที่เราทาสกินแคร์ครีมมันก็ไม่สามารถซึมผ่านลงไปบำรุงผิวข้างล่างได้ จึงรู้สึกว่าโอ้ฉันใช้สกินแคร์เทพแค่ไหนบำรุงขยันแค่ไหนทำไมผิวยังดูไม่สดใสนะคะ ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือการดีท็อกซ์ผิวทุกสัปดาห์เพื่อช่วยในเรื่องการผลัดเซลล์ผิวเก่านะคะ แล้วก็ช่วยขจัดพวกของเสียและมลพิษเหล่านั้นออกไปค่ะ ก็จะทำให้การบำรุงผิวของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นและเห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ คลิปนี้ค่ะเลยจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ดีท็อกซ์ผิวที่เราสามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ กับผลิตภัณฑ์จาก Oriental Princess ค่ะ ชื่อว่า Weekly Detox Collagen Mask ค่ะ มาสก์ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยในเรื่องเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวนะคะ จึงทำให้ปัญหาพวกริ้วรอยเนี่ยดูลดเลือนลงนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเรียบเนียนมากขึ้นที่สำคัญคือช่วยเสริมสร้างผิวให้แข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งในไลน์ของตัว Weekly Detox นะคะเขาจะมีตัวสครับด้วยนะคะ จะมีเป็น Nose Scrub นะคะ แล้วก็ตัว Scrub Mask นะคะ ที่จะช่วยในเรื่องการผลัดเซลล์ผิวค่ะ โดยไซแนะนำว่าใช้สครับก่อนนะคะ แล้วค่อยตามด้วยตัว Collagen Mask นะคะ ซึ่งสำหรับตัว Mask เนี่ยนอกจากคุณสมบัติที่ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้ผิวดูเนียนเด้งเพราะว่าเขามีส่วนผสมของคอลลาเจนแล้วนะคะ เขายังมีตัว jojoba oil ใส่มาด้วยนะคะ ซึ่งจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยดูไม่แห้งกร้านนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าความชุ่มชื่นเนี่ยแหละค่ะ คือ key หลักที่จะทำให้ผิวเราดูสดใสขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลามาร์กหน้าแล้วขอ clean makeup กันก่อนนิดนึงนะคะ ล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้หน้าสดมากนะคะ คิ้วเคิลไม่เหลือแล้วค่ะ ตะกี้หลังล้างหน้านะคะทรายแอบสครับผิวมาเบาๆด้วยนะคะสำหรับสาวผิวแห้งแบบทรายสครับผิวได้นะคะ แต่ว่าไม่ควรทำถี่จนเกินไป ยิ่งถ้าใครผิวแห้งมากเนี่ย เราอาจจะเว้นแบบสครับหน้าสักแบบสองอาทิตย์หนึ่งครั้งก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการสครับเนี่ยน้อยลงหน่อย อย่างเช่นเขาแนะนำ หนึ่งถึงสอง นาที เราอาจจะทำแค่ประมาณหนึ่งนาทีก็พอนะคะ แต่ถ้าสาวผิวมันหรือว่าผิวธรรมดาก็ใช้ได้ตามปกติคืออาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะโอเค ทีนี้มาทำการมาสก์หน้าด้วยตัวคอลลาเจนมาสก์กันนะคะ มาดูลักษณะเนื้อมาสก์กันค่ะ ลักษณะเนื้อมาสก์นะคะ จะเป็นมาสก์สีขาวค่ะ เนื้อลื่นมากนะคะ ลองเกลี่ยไปบนผิวเนี่ยจะรู้เลยว่าแบบตัวมาสก์มันจะมีความนุ่มความลื่นของตัวเขาอยู่ทำให้เกลี่ยไปบนผิวได้ง่ายนะคะ ทีนี้เราจะทำการลงบนผิวหน้ากันนะคะ โดยปริมาณการใช้อันนี้ก็กะเอาตามพื้นที่ขนาดใบหน้าเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราอยากมาร์คให้มันชุ่มมากอย่างใส่ผิวแห้งใส่จะชอบแบบมาร์คหนานิดนึงก็อาจจะใช้ปริมาณเยอะกว่าคนปกตินิดนึงได้นะคะ โดยทรายจะทาจากข้างในออกข้างนอกนะคะ เราก็ทำการแบ่งเนื้อมาร์คลงในมือปึ๊บปึ๊บสองด้าน แล้วก็ทำการปาดแบบนี้ออกไป ซึ่งตอนที่ทานะคะ ก็ให้ลงน้ำหนักมือประมาณหนึ่งนะคะ อย่ากดแรงมาก การลงน้ำหนักมือนิดนึงเนี่ยมันจะทำให้เหมือนเป็นการนวดหน้าไปในตัวนะคะส่วนตัวแล้วค่ะทรายจะลูบแบบเนี้ยไปตามแนวโครงขนนะคะ จะไม่ค่อยนวดวนเท่าไหร่ ซึ่งการลูบแบบเนี้ยค่ะ มันจะทำให้รูขุมขนของเรากระชับขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการอุดตันนั่นเอง ถ้ารู้สึกว่าไม่พอนะคะ ก็ตักเนื้อมาสก์เพิ่มขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ทาเพิ่มลงไปได้เลย ก็นวดเหมือนเดิมก็คือลูบจากข้างในออกข้างนอกนะคะ เว้นรอบดวงตาไว้นะคะ ซึ่งการที่เรานวดไปบนผิวแบบนี้ค่ะ มันจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการหมุนเวียนโลหิตนะคะ ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูสดใสมากขึ้นด้วย แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมมาสก์คอลงมาด้วยนะคะ คอก็เป็นจุดที่แบบผิวขาดความชุ่มชื่นง่าย แล้วก็เป็นจุดที่แบบเหี่ยวไวอะสังเกตคนอายุเยอะขึ้นนะ หน้าตึงแค่ไหนคอเนี่ยจะไปไวยิ่งกว่า ดังนั้นเวลาบำรุงอะค่ะ ห้ามลืมบำรุงคอด้วยนะคะ เมื่อเกลี่ยมาสก์ทั่วหน้าและลำคอแล้วนะคะ เราจะทิ้งมาสก์ไว้บนผิวประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ระหว่างที่รอครบเวลาเนี่ยสามารถทำการนวดหน้าไปเพลินๆได้ด้วยนะคะ ระหว่างที่ตัวมาสก์เนี่ยค่ะ ยังมีความลื่นผิวแบบนี้นะคะ ซึ่งท่าที่ใส่ทำประจำนะคะ ก็จะเป็นท่าที่จะช่วยลดบริเวณเหนียงตรงนี้นะคะ แล้วก็ช่วยเก็บกรอบหน้าให้ชัดขึ้น ด้วยการทำมือแบบนี้ แล้วก็รูดเลยค่ะ ก็จะทำให้กรอบหน้าของเราดูคมชัดมากขึ้นนะคะ เมื่อครบ ยี่สิบ นาทีก็ทำการล้างออกด้วยน้ำสะอาด โดยไม่จำเป็นต้องล้างโฟมล้างหน้าตามนะคะ และนี่ก็คือผิวของทรายหลังทำการมาร์กหน้านะคะ จับแล้วให้ feel แบบดีงามอ่ะ นอกจากความชุ่มชื่นที่รู้สึกว่าผิวชุ่มมากขึ้นแล้วนะคะ สิ่งที่ชัดสุดคือในเรื่องของความนุ่มอะค่ะ ผิวมันจะดูมีความเด้งได้มากขึ้นอะยิ่งถ้าตอนที่เรามาร์กหน้าแล้วทำการแบบนวดไปด้วยนะคะ การนวดเนี่ยมันจะช่วยกระตุ้นในเรื่องของการหมุนเวียนโลหิต มันก็จะทำให้สีผิวของเราเนี่ยดูสดชื่นมากขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งถ้าใครอยากทำการดีท็อกซ์ให้ครบขั้นตอนนะคะ ก็แนะนำว่าทำแบบทรายคือสครับหน้าก่อนนะคะ เพื่อขจัดเซลล์ผิวที่ตายออก หลังจากนั้นทำการมาร์กหน้าตามเลย มันก็จะเป็นการเติมสารบำรุงแบบทันทีนะคะ ผิวที่ล้าๆมาตลอดสัปดาห์เนี่ยก็จะดูสดใสมากขึ้นค่ะ และนี่ก็เป็นเคล็ดไม่ลับจาก Oriental Princess ที่นำมาฝากกันนะคะ กับ Weekly Detox Collagen Mask ค่ะ เป็นการ Detox ผิวแบบง่ายที่สุดที่เราสามารถทำเองที่บ้านได้ทุกสัปดาห์นะคะ นอกจากจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกบนผิวแล้วยังเป็นการบำรุงผิวอย่างเข้มข้นด้วยทำให้ผิวพร้อมรับสารอาหารที่เราทาบำรุงไปทุกวันเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะคะ จึงเห็นประสิทธิภาพในการใช้สกินแคร์ได้ชัดเจนขึ้นค่ะ โดยเฉพาะใครที่มีปัญหาว่าผิวดูร่วงโรยขาดน้ำหรือว่าแต่งหน้าไม่ค่อยติดนะคะ ลองทำการดีท็อกผิวเป็นประจำทุกสัปดาห์กันดูค่ะสำหรับรายละเอียดผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมและราคาสามารถเข้าไปชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท oriental princess ดอท คอม นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย